สวัสดีวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เราอยู่กับน้องกุนซือ กับไอติมแท่งแรกของปีนี้ happy ไหมครับ
Happy baby.
กุนซือกุนซือ happy ไหม เมื่อคืน
Look, it's a waterfall.
เอ้า แย่แล้ว Waterfall เอานะครับ ตอนนี้เราทำความสะอาดรถ ชุดใหญ่ไก่งวงไปแล้วนะฮะ ล้างดูดฝุ่นนะฮะ <coughs> เปิดฝากระโปรงไว้ซะหน่อยนะฮะ อุปกรณ์เป่าลม Power Jet สิ่งที่ จำเป็นมากฮะ กับการทำความสะอาดรถ นี่ผมก็เป่าบ่อยอยู่นะ น่าจะเดือนละครั้ง เป่าทุกเดือนนะ ซื้อหลบไป แจ๋ว นี่ก็ต้องเป่านะเพื่อน